วันนี้พามาดู Mini Countryman นะครับ ปัญหาคือพลาสติกฟิลเตอร์ โค้ดตรงกันกับในคอมนะครับ โหย Mini Cooper นี่ขนาด wrap ยังหล่อเลยนะครับ ตอนนี้ ไฟแจ้งเตือน dpf เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเซ็นเซอร์ เดี๋ยวลูกค้าให้ล้างหัวฉีดก่อนนะครับคันนี้ หัวฉีด Mini Cooper นะครับ ถอดออกมาแล้วทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนปลายนะครับ สังเกตปลายเก่านะครับ จะเป็นรอยบุบบุบบี้บี้ไม่กลมนะครับ เรียกว่าเหล็กมันยืดแต่ตรงนี้เรียบเลยนะครับ บี้แบบนี้ทุกหัวเลยคือปลายมันตันความร้อนมันสูง เหล็กมันก็เลยยืดเลยเปลี่ยนรูปทรงนะครับ แต่ละตัว ทีมช่างก็ได้ประกอบลงไปใส่เรียนรถเรียบร้อยนะครับ นี่ก็วิ่งถึงความเร็วร้อยกว่าครับ Mini Cooper Countryman ตอนแรกก็จะว่าถ่ายตัวเอง ตอนนี้ขอถ่ายคนขับก่อน อย่างซิ่งนะครับตอนนี้ เดี๋ยวถึงบ้านเราแล้วนะฮะ
ดีกว่าตอนมาเยอะเลยพี่
เป็นไงบ้างพี่
ดีกว่าตอนมาเยอะเลย
ความแรงเป็นไงความแรง
เหยียบพุ่งเลยครับ
ควันดำไหมครับ
ไม่มีควันเลย
ไม่มีควันนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด
ได้สบายเลย
BKK นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ใน Mini Countryman ขนาดหัวฉีดเสียควันยังไม่ดำเลยนะฮะ เราเปลี่ยนปลายเพิ่มซีซีไป เพราะว่ารถถ้าเป็นพวกรถยุโรปนะครับ กล่อง อี ซี ยู ค่อนข้างฉลาด ก็สามารถประเมินการจ่ายน้ำมันได้ คันนี้ก็มีไฟ dpf โชว์มา ก็พี่เขาทำการล้างเองไปแล้ว เราก็เลยมองว่ามันไม่ตันเราก็ไม่ต้องล้าง แล้วก็หาเปลี่ยนอย่างอื่นไปนะครับ ครับ ประมาณไหนพี่
ตอนนี้จากของเก่า ตอนนี้ก็น่า เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
จากของเดิม
ครับ ครับ มาจากแถวไหนครับเนี่ย
อนุสาวรีย์ชัยครับ
เอ้า อนุสาวรีย์เมื่อวานก็ทำอะไรกันเนาะวันก่อน ก็ขอบพระคุณพี่มากเลยนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่ที่ใช้ Mini Cooper
ก็ถ้าอาการตื้อๆวิ่งไม่ออกอย่างนี้เหมือนผมนะครับ มาติดต่อที่ร้านนี้ได้เลยครับ
โอ้โห ขอบพระคุณครับ
แนะนำเลยครับจบที่ร้านเดียวเลยครับ
ขอบ ครับผม ครับผม กับข้าวอร่อยไหมฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยเลย
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ dpf โชว์ไฟเตือนนะครับ หัวฉีดตัน หัวฉีดช็อตนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาที่ Facebook Fanpage หัวฉีด BKK ร้านอยู่ในซอยพุทธมณฑลสายสอง ซอย ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง แยกแปด ย้ำนะครับ อยู่ในซอยไฟแดง ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง แยกแปดฝากด้วยครับ สวัสดีครับ